นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องลูกเลี้ยงอยู่มัธยมต้นแต่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยช่วยงานบ้านเลยจะสอนยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าพอดีมีลูกเลี้ยงอายุราวๆ 14-15 ปีพอครบ1ปีเขาจะขึ้นมาอยู่กับพ่อเขาช่วงปิดเทอมมาอยู่ด้วยคือไม่ยอมทำอะไรสักอย่างเลยค่ะตื่นมาก็กินแล้วก็เล่นโทรศัพท์งานบ้านก็ไม่แตะเลยถ้าเราไม่บอกต้องอธิบายให้เขาฟังยังไงดีคะผมเชื่อว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ทุกคนมีโอกาสพบเจอได้ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วมันก็ไม่ได้จำแนกในเรื่องของสายสัมพันธ์ว่าคุณเป็นสายสัมพันธ์เดียวกันหรือว่าคนละสายสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งหน้าที่ของผู้ใหญ่ทุกๆคนนั่นก็คือความรับผิดชอบและการเสียสละแน่นอนการเลี้ยงดูที่ไม่เหมือนกันบางคนม.ต้นม.ปลายจำเป็นต้องทำงานบ้านแล้วบางคนก็รอถึงมหาวิทยาลัยถึงค่อยทำงานบ้านสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันขึ้นอยู่กับการสอนในแต่ละบุคคลและในแต่ละครอบครัวซึ่งไม่มีคำว่าผิดหรือถูกมันมีแต่ว่าเราทำสิ่งนี้ไปแล้วเราได้อะไรกลับมา หน้าที่ของเราที่เราเป็นผู้ใหญ่ผมเชื่อว่ามันคือหน้าที่ที่เราต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สักนิดนึงว่าในการให้เราจะเข้าไปสอนเนี่ยเราก็ต้องดูทีท่าว่าโอเคเราเป็นแม่เลี้ยงแล้วเขาก็เป็นลูกเลี้ยงเรา1ปีเขาก็จะขึ้นมาสักไม่กี่ครั้งหรือแม้กระทั่งไม่กี่เดือนนั่นคือหน้าที่ที่เราต้องเรียนรู้และปรับตัวว่าโอเคเราอาจจะทำงานหนักสักนิดนึงผมเชื่อว่านี่คือ part ของการที่เรามองเห็นของการให้พื้นที่มากขึ้นว่าโอเคลูกเลี้ยงอาจจะอยากเจอพ่อเขาและเขาก็อยากจะมีความสุขร่วมกันเขาอยากปล่อยทิ้งตัวเองโดยที่เขาไม่ทำอะไรและให้เราทำหน้าที่นี้คนเดียวแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแม่เลี้ยงหรือแม่จริงๆผมก็ยังเชื่อว่านั่นคือหน้าที่ที่เราอาจจะทำได้ในระดับหนึ่งการมานั่งบอกว่าโอเคเขาต้องรับผิดชอบส่วนนั้นส่วนนี้มันก็เป็นฐานะที่เป็นไปได้แต่เราก็ต้องค่อยๆคิดและพิจารณาว่าเด็กคนนี้เขามีความรับผิดชอบมากน้อยเพียงใด เราสามารถพูดเขาตรงๆได้ไหมเขาสนิทใจกับเราหรือเปล่าหรือเราต้องบอกผ่านพ่อเขาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำว่าแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันค่อยๆเรียนรู้และสังเกตการทำงานบ้านเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าเราไม่มีความสนิทสนมหรือความผูกพันกับอีกบุคคลหนึ่งเราอาจจะต้องใช้ตัวแทนในการบอกกล่าวบางสิ่งบางอย่างไปเสมอและนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่เราได้เรียนรู้จากผู้คนมากมายมากยิ่งขึ้นนั่นคือสถานะและบริบทนั้นไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดทุกคนบางคนเป็นแม่จริงๆเป็นพ่อจริงๆยังไม่สามารถสอนลูกให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารไปได้เลยแต่แล้วบางทีชีวิตมันก็กำลังจะบอกกับเราว่าทุกคนมีเหตุปัจจัยที่เราเลือกที่กระทำทั้งหมดทั้งสิ้นวันหนึ่งคนที่มีความรับผิดชอบเขาก็จะได้รับอะไรที่ดีๆต่อชีวิตสืบไปและอีกบุคคลหนึ่งที่เขาไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยเขาก็จะรับสิ่งนั้นในสิ่งเขากระทำและผลลัพธ์ก็มักจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนี่ความแตกต่างของการกระทำเหตุย่อมตรงกับผลเสมอนี่คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำเสมอมา มนุษย์เรามีความโอนอ่อนไปกับความสนิทสนมมากที่สุดต่อให้เป็นคนในครอบครัวเดียวกันแต่ไม่ค่อยสนิทสนมกันก็อาจจะไม่สามารถโน้มน้าวอะไรได้และนี่คือจิตวิทยาการโน้มน้าวนั่นก็คือเราต้องสนิทสนมกับอีกคนหนึ่งก่อนแน่นอนหน้าที่ของเราคือค่อยๆอธิบายค่อยๆสอนหรือค่อยๆทำเป็นตัวอย่างว่าโอเคนี่คือการทำงานบ้านนะความรับผิดชอบต้องมีหนูอาจจะเป็นจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้แล้วเราก็ทำเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นทำไปเรื่อยๆจนเขารู้สึกว่าโอเคเข้ามาถามเราหรือเข้ามาหาเรามากขึ้นสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ในระยะยาวมากกว่าอย่าเพิ่งไปมองว่าสิ่งที่เขาเข้ามาหาเราแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจแต่ผมอยากให้มองว่าการที่เขามาหาพ่อเขาเราก็เป็นแม่เลี้ยงส่วนลูกคนนี้ก็เป็นลูกเลี้ยงผมไม่อยากให้คุณมองแบบนี้ผมอยากให้มองว่าการที่เราทำแบบนี้ไปมันเป็นเพื่ออะไรเพื่อความสัมพันธ์ของครอบครัวเพื่อการประคับประคองของเราและสามีเราด้วยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มาย้ำเตือนความสัมพันธ์ว่าให้เราจับมือกันให้แน่นให้เราเรียนรู้ว่าทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าเกิดเรานั่งคิดทุกๆวันว่าการที่เราทำแบบนี้มันเหมือนกับว่าเราเสียเปรียบทำไมเขาถึงไม่ทำทำไมเขาถึงไม่สอนลูกเขาแต่แล้วเราคุยกับสามีเราหรือเปล่าเราคุยกับแฟนเราบ้างไหมว่าสิ่งที่เรารู้สึกในสิ่งที่เป็นชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานบ้านความรับผิดชอบภาระและหน้าที่เราควรบอกลูกดีไหมหรือว่าทำยังไงดีกับปัญหาในครั้งนี้แน่นอนว่าแต่ละคนก็เลี้ยงลูกไม่เหมือนกันบางคนรักลูกมากไม่อยากให้ลูกได้ทำอะไรเลยบางคนก็รักลูกแบบถูกวิธีบางคนก็ไม่แม้กระทั่งรักลูกเลยด้วยซ้ำไป สิ่งนี้ต้อง balance ให้ได้มากที่สุดว่าความพอดีสำคัญที่สุดการแนะนำการบอกการสอนเป็นเรื่องดีมากแต่แล้วมันไม่ใช่เรื่องเดียวในโลกใบนี้การทำงานบ้านมันไม่ใช่สิ่งสุดท้ายว่าเราต้องทำแบบนี้เสมอมา มันเป็นเพียงแค่ point หนึ่ง factor หนึ่งในชีวิตเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าเราก็ค่อยๆสังเกตว่าโอเคพ่อเขามองลูกเขายังไงแล้วตัวลูกเองเขาเป็นคนยังไงจริงๆมันก็ช่วยให้เราเข้าหาเขาได้มากขึ้นถ้าเราสังเกตกันให้ดีๆเด็กบางคนจะมีความรับผิดชอบในส่วนของตัวเองแต่บางคนก็ไม่ได้มีความรับผิดชอบขนาดนั้นเราจึงต้องเรียนรู้เรื่อยๆว่าเราควรสอนคนคนนี้ยังไงเมื่อเราเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์เมื่อเราสนิทสนมกับคนคนหนึ่งหรือเมื่อเราไม่เรียนรู้อะไรเลยรวมถึงไม่มีความสนิทสนมอะไรทั้งนั้นการจะไปบอกสอนมันก็เป็นเรื่องยากหรือเรื่องง่ายที่ลดหลั่นกันไป หน้าที่ของทุกๆคนก็คือเรียนรู้เข้าใจและตระหนักว่าสิ่งที่เราพบเจอคืออะไรปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือมุมมองให้เรามีต่อบุคคลอื่นมากกว่าในสิ่งที่เขากระทำสิ่งเหล่านั้นผมเชื่อว่าการสร้างครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและการที่เราจะมีครอบครัวหนึ่งมันเต็มไปด้วยภาระและความรับผิดชอบมันคือคำถามให้เราต้องย้อนกลับมาถามว่าเราพร้อมจริงหรือเปล่าที่เราจะเสียสละและเราพร้อมจริงหรือเปล่าที่เราจะเข้าใจอีกบุคคลหนึ่งไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรมาสิ่งหนึ่งที่หลายๆครอบครัวนั้นมีการแบ่งแยกมากก็คือนี่ลูกฉันนี่ลูกเธอนี่ของเธอนี่ของฉันสิ่งเหล่านี้มันเกิดความวุ่นวายอย่างมหาศาลบางคนของคนอื่นไม่สนใจเลยสนใจแต่ของตัวเองบางคนก็สนใจแต่ของคนอื่นและไม่สนใจของตัวเองเลยด้วยซ้ำไป สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาอย่างยิ่งในสังคม นั่นคือเราแบ่งแยกเราแยกแยะเราทำทุกอย่างทุกอย่างออกจากกันไม่เคยจะโคจรร่วมกันเลยด้วยซ้ำมันก็จะก่อเกิดปัญหาสืบไป สิ่งเหล่านี้คุณต้องเรียนรู้ว่าทุกคนนั้นคล้ายๆกันจะเป็นลูกใครไม่สำคัญจะเป็นของใครมันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรสำหรับเราทั้งหมดแต่นั่นหรือเปล่าคือความหมายที่แท้จริงของชีวิตว่าเราควรจะรักษาดูแลและเอาใจใส่ในทุกๆสรรพสิ่งรอบข้างของเราเรามีสิ่งใดจงรักษาสิ่งนั้นเขาว่าของเราและของเขามันไม่มีตั้งแต่แรกมันมีแต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นของมันเองถ้าเราเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้เราจะเกิดการตื่นรู้ของปัญญามากขึ้นว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ทำเพื่อคนอื่นเพียงอย่างเดียวแต่เราก็กลับมาย้อนทำเพื่อตัวเองด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นการสอนคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการแนะนำคนอื่นสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเก่งมากขึ้นการรู้จักพื้นฐานของจิตใจมนุษย์จะช่วยได้มากในเรื่องของการเข้าหาซึ่งบางคนไม่ชอบเข้าหาแบบตรงไปตรงมาบางคนชอบให้เข้าไปสอนเลยเราจึงต้องสังเกตกันไปในแต่ละคนส่วนศาสตร์และศิลป์ในการสังเกตก็ยังจำเป็นต้องใช้ในทุกๆบริบทถ้าเราไม่สังเกตเราก็จะไม่เรียนรู้ว่าการสอนที่ดีที่สุดคือการทำเป็นตัวอย่างต่อให้คุณเป็นคนที่สอนเก่งมากมายก่ายกองแต่คุณกลับกลายเป็นว่าคุณไม่เคยทำในสิ่งที่คุณสอนเลยเมื่อนั้นการที่คุณกระทำลงไปก็จะโมฆะอย่างสิ้นเชิงการเรียนรู้เรื่องราวแบบนี้มันทำให้เรามองย้อนกลับมาที่ตัวเองว่าเรานั้นกระทำในสิ่งที่เราสอนไปหรือยังหรือว่าเราเป็นคนที่เอาแต่สอนไม่ได้สนใจว่าเราทำอะไรลงไปบ้างผู้คนมากมายเขาก็กำลังสังเกตเราอยู่เขารู้ว่าเรากำลังเป็นคนยังไงเราเป็นคนที่จ้ำจี้จ้ำไชหรือเปล่าเราเป็นคนขี้บ่นไหมจุกจิกไหมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำในพฤติกรรมที่ไม่ควรต่อให้เราเป็นคนที่อายุมากมายอาบน้ำร้อนมาก่อนผ่านอะไรมาเยอะแยะเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำสิ่งที่ไม่ดีหรือคิดไม่ดีบุคคลอื่นอย่างแน่นอนการเป็นตัวอย่างที่ดีการเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือเป็นสิ่งที่ควรปลูกฝังกับทุกๆบริบทในโลกใบนี้อย่าพยายามลดตัวเองไม่ว่าจะเป็นการด่าทอการดูถูกคนอื่นเพื่อจะไปให้อีกคนนึงเขาได้ดีจงเรียนรู้ว่าการสอนในสิ่งที่ดีที่สุดคือการทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างนั่นเองสุดท้ายนี้ทั้งนี้เราต้องลองสวมรองเท้าเดียวกับอีกฝ่ายเสมอ บางทีอายุก็เป็นตัวแปรสำคัญบางทีสถานะก็เป็นตัวแปรสำคัญเช่นเดียวกันเราจึงอาจจะต้องทำเป็นตัวอย่างให้เห็นบ่อยๆแล้วคนเห็นจะสัมผัสได้เองเมื่อมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเมื่อมนุษย์เห็นและได้ยินและตัดสินในสิ่งที่เห็นมากกว่าได้ยินนั่นหรือเปล่าจะเป็นเหตุผลที่สำคัญยิ่งในการที่เราจำเป็นต้องทำให้เขาดูไม่ว่าใครก็ตามบนโลกใบนี้อยากเป็นคนดีอยากสอนคนอื่นให้เป็นคนดีคุณจงเป็นคนดีก่อนเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่าแท้ของคุณปรากฏขึ้นทุกคนจะรับรู้และเห็นภาพเดียวกันว่าคุณเป็นคนอย่างนั้นแหละและบททดสอบที่ยากยิ่งก็คือช่วงเจอปัญหาภาระและความรับผิดชอบนำให้เรามาเปลี่ยนแปลงธาตุภายในตัวเองถึงแม้เราดูตกแต่งสวยหรูมากแค่ไหนในภายนอกแต่เมื่อไหร่ก็ตามให้เราเจอปัญหาความทุกข์ที่ถาโถมมายังชีวิตของเรา เมื่อนั้นเราจะพบเจอเลยว่า dark side ของเราจะปรากฏเด่นชัดมากขึ้น ตัวตนที่แท้จริงของเราที่ยังไม่เคยผุดขึ้นออกมา มันก็จะปรากฏออกมาเด่นชัดมากยิ่งขึ้นตาม สิ่งเหล่านี้มันล้วนแต่บ่งบอกว่าเราเป็นคนยังไงจริงๆ สิ่งที่เราเคยคิด สิ่งที่เราเคยคาดหวัง มันก็ไม่เท่ากับสิ่งที่เราเป็น การจะปรากฏเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ เราจำเป็นต้องถึงจุดเดือดที่มากเพียงพอและนานเพียงพอ แต่ละคนนั้นจุดเดือดต่างกัน วันนี้เป็นวันทดสอบในชีวิตของเราว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไร เพื่อตัวเราเอง เพื่อคนอื่น หรือเพื่อสิ่งใดกันแน่ เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ สอนคนอื่นในจุดที่เราควรจะเป็นแบบอย่างก่อน อย่าเพิ่งไปสอนคนอื่นเขาถ้าเราไม่ทำแบบนั้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาย้อนเรากลับมา เราจะเจ็บปวดเป็น10เท่า วันนี้ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อย่าหยุดการเรียนรู้การสอนการอธิบาย ก็ไม่เท่าการที่เราเป็นจิตวิญญาณแบบนั้นอย่างแท้จริง ใครหลายคนที่กำลังมีครอบครัว ใครหลายคนที่กำลังมีลูก แล้วลูกเขาอาจจะไม่ได้โน้มเอียงมาสิ่งที่เราเป็นไป ก็ให้เราปล่อยเขาไปก่อน ให้เราเรียนรู้ว่าแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางคนช่างสังเกต บางคนไม่เอาอะไรเลย ชีวิตเขาก็จะเป็นค่าเฉลี่ยในสิ่งที่เขาทำนั่นแหละ เข้าใจแบบนี้เรียนรู้แบบนี้ ทุกอย่างก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ